มาแล้วชุดกล้องวงจรปิด HIKVISION ชุดกล้อง 4 ตัว จากทาง ITB Plus ในราคา 16,900 บาท ได้อะไรบ้างไปดูกัน กล้องวงจรปิดแบรนด์ HIKVISION คุณภาพความชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล
รองรับระบบ Smart Hybrid Light เมื่อมีบุคคลเดินผ่านหรือยานพาหนะจะมีไฟ LED แจ้งเตือน
ปิดให้เลือกถึง 2 ทรง ทรงที่ 1 คือทรงโดม เหมาะสำหรับการติดตั้งภายใน ทรงที่ 2 คือทรง bullet เหมาะสำหรับติดตั้งทั้งภายนอกและภายใน กล้องสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ถึง IP67 เครื่องบันทึกเป็นแบบ DVR ที่รองรับได้ถึง 4 ระบบ และยังมีฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์ให้อีกด้วย
ดูออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Hik Connect รองรับทั้ง iOS และ Android
และยังมีสายแลน Cat 5 Power ระยะ 100 เมตร ทาง ITB Plus ยังมีบริการหลังการขายสอบถามปรึกษาปัญหาผ่านทาง Line แอดแน่นอนว่าสินค้ารับประกัน 3 ปีเต็มๆ และรับประกันงานติดตั้งอีก 1 ปีด้วย ใครที่สนใจสั่งสินค้าจองคิวติดตั้งกันได้เลย ITB Plus ดูแลและใส่ใจ